อ่ะ ไอ้วันนี้มีอันนี้นะครับ ของฝากจากญี่ปุ่นมาเพิ่ม แล้วเราก็จะแกะอีกสิบซองวันนี้จะได้ปิดกล่องไปเลย เอามาเลยไวๆ เดี๋ยวมาลุ้นอันนี้ก่อน อันนี้เป็น V-Star Universe นะครับ เป็น High Plus Pack สิบใบ มาดูกันว่าจะได้อะไรของดี น่าจะเป็น อ๋อ ข้างหลังมันเป็นรุ่นแบบนี้เว้ย เป็นรุ่นการ์ดหลังรุ่นเก่า โอ้โห แต่อันนี้ดูดิ มันมี defect โรงงานมานะ เนี่ยงอ ใบสุดท้าย โอ้มี เอ้า บิปป้า ตัวนี้ก็ขายได้แล้วเนี่ย เลโอ เลอาคอยแหมดีนะ อ่านภาษาญี่ปุ่นออก โยมา อูรุอะไรไม่รู้แต่ชื่อมันจะไม่เหมือนกับ ภาษาอังกฤษนะ แต่คล้ายๆของไทยแหละ อ๋อ อันนี้ นี่การ์ด R เนี่ยเป็นการ์ด F ว่ะ เลจิกิ กัส อะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ ไอ้เป็นไอ้ป่าหิมะอะไรนะ เส้นทาง Rescue Carrier อะไรวะเนี่ย ฮิซุย นูมิว อะไรก็ไม่รู้ โอ้นี่น่าจะเป็นใบ โอ้ ได้ไข่เว้ย ไข่ญี่ปุ่น โคตรดี เอ้า อ๋อ อันนี้เป็นการ์ดไอ้ เตอร์ ชาโอแล้วก็เราได้ อ๋อ เป็น อาร์ อาร์ โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวนี้โคตรห่วย โดลาเปียน โคตรห่วย อ่ะ เก็บก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเวลาไม่พอ ต้องเร็วละ หมดอ่ะ เดี๋ยวก็จะได้ของดี สองร้อยห้าร้อยห้าสิบเยนนะครับ V-Star เอาได้ อุมิดิกด้า มาลิลลิ เพแลบ ไปเลยไวเลย ขึ้นน้ำกระเพื่อม บุสเอนเนจีโบราณ นี่คือน้ำกระเพื่อม อาร์ อาร์ มาหนึ่งใบ ขาวหมดครับ จิรามี่ อาโบ กุยทาแลนด์ งายักษ์ แลนคูลัส <coughs> นึกว่าจะได้ไข่ เอส เอ อาร์ แม่ วาย คิบาเนีย โปชิเอนา ดาบูลัน ซาเมฮาเดอร์ กองสั่งซื้อของ เปิดมั่วซั่วเลยครับ <coughs> เผื่อได้ เอส เอ อาร์ ยู อาร์ มา โอ้โห ขาวล้วน โปชิเอนา ยูกิฮามิ โทล็อกกอน ปอดฉุกเฉิน เคดิโอ ไปไวเลย <coughs> ปึ๊บ โอ้โห ทันดง นามิอิลุกะ เพแลบ จิราจิโน่ และ อ้าว โปรฟินมิตรภาพ อ่า ขออีกใบได้ไหม โปรฟิน จะได้ปล่อย ห้าร้อยบาท ปับโกส มูนเมน โยรุโนสึคุ โรสเรส และ โอ้โห เอลฟูน แกะไว้ การอาร์โกส ยากุเดะ มาลิน อิลูกาแมน โอ้โห โนกอจิ สามซองสุดท้ายมา ขอทองได้ไหม มันต้องมี เอ อาร์ อีกใบเปล่า หรือออกไปหมดแล้ว อันนี้เปล่าวะ โกบิด ไกน่า โรมิเลอร์ เซคิทันดัน ทัน ทันดง ฟึบ เอ้ย จิรามี่ สามว่ะ จิรามี่ เอ อาร์ มีแล้ว อยากได้จิราจิโน่ จิราจิโน่น่าจะแพงกว่า แต่ เอ อาร์ ไม่แพง คุยทาแลนด์ อาโบ วานิโน อ้าว ป๊อปฟินมิตรภาพ โอ้โห ขออะไรได้อย่างนั้น มารุยาคุเดะ แจ่มเลย ครบพอดี สี่ใบห้าร้อย เจ๋ง กล่องนี้ได้สามใบ เยี่ยมไปเลย <coughs> นาเอเติล ยูนิรัน โกด ความมั่นใจของพัสบะ ซาเมฮาเดอร์ อ้าว หมด จบ เราได้อะไรบ้าง ได้ขึ้นน้ำกระเพื่อม เอ อาร์ จิราจิโน่ ได้โป๊ฟินสองใบครับ แล้วก็กราฟ อาร์ เอาสรุปเร็วๆแล้วกัน อันนี้ก็ได้ ได้ไข่มา ไข่มา สวยอยู่